หลายคนอาจเคยพบเจอกับความน่าหงุดหงิดเมื่อเพลิดเพลินกับการดู Reels บน Instagram แล้วเผลอกดไปหน้าจออื่นจากนั้นพอกลับมาจะหาคลิปนั้นไม่เจออีกเลย แต่ตอนนี้เรื่องนี้อาจเป็นอดีตไปแล้ว เพราะ Instagram ได้ปล่อยฟีเจอร์ใหม่ที่หลายคนรอคอยนานอย่าง ประวัติการรับชม หรือ Watch History ซึ่งช่วยให้คุณย้อนดูคลิป Reels ที่เคยเลื่อนผ่านไปได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในเวลาที่เรากำลังสนุกกับคลิป แต่เกิดเหตุฉุกเฉินเช่นโทรศัพท์เข้า หรือเผลอปิดแอปไปก่อนแล้วอยากกลับไปดูซ้ำอีกครั้งฟีเจอร์นี้ก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้อย่างดีเยี่ยม คุณ Adam Mosseri หัวหน้าทีมพัฒนา Instagram ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าการมาของฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถย้อนกลับไปดูคลิป Reels ย้อนหลังได้สะดวกมากขึ้นเพียงแค่เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Profile จากนั้นเลือกเมนูการตั้งค่า Settings แล้วเข้าไปที่หัวข้อกิจกรรมของคุณ Your Activity ก็จะพบกับตัวเลือกประวัติการรับชม Watch History ซึ่งจะแสดงคลิป Reels ทุกชิ้นที่คุณเคยดูไว้ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาให้วุ่นวายอีกต่อไป นอกจากจะช่วยให้ย้อนดูคลิปได้ง่ายขึ้นแล้วฟีเจอร์ Watch History ของ Instagram ยังสามารถจัดเรียงประวัติการรับชมตามช่วงเวลาเช่นตามวันที่สัปดาห์หรือเดือนที่ผ่านมาพร้อมทั้งสามารถเลือกจัดลำดับจากคลิปล่าสุดไปเก่าสุด หรือย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสุดก่อนก็ได้นอกจากนี้ยังสามารถเรียงตามผู้สร้างเนื้อหาได้อีกด้วย แม้ว่าแพลตฟอร์มคู่แข่งอย่าง TikTok จะมีฟีเจอร์คล้ายๆกันมาก่อนแล้วแต่ทาง Meta เจ้าของ Instagram ก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาฟีเจอร์ของ Reels อย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้ใช้งานให้ทัดเทียมและน่าดึงดูดใจมากขึ้น โดยเฉพาะการเสริมเครื่องมือที่ตอบโจทย์ครีเอเตอร์สายคอนเทนต์เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาได้หลากหลายและน่าติดตามมากขึ้นเรา คงต้องมารอดูกันว่า Instagram จะมีไม้เด็ดหรือฟีเจอร์ใหม่อะไรมาเซอร์ไพรส์ตลาดอีกบ้างในอนาคต